มาชมลำนี้นะครับ เรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศเตรียมที่จะออกแล้วครับ HEUNG-A HOCHIMINH นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่าครับ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยนะครับเรือ ลากจูง ดึงเชือกออกไปแล้วครับ นี่ก็ พี่ๆในท่าก็ปลดเชือก เส้นใหญ่เลยนะครับ เครื่องวอร์มเครื่องรอแล้วครับ ก็จะเจอแบบนี้เกือบทุกคืนนะครับ มีเรือ ทั้งเข้าเทียบแล้วก็ ออกเกือบทุกวันเลยครับ ทุกๆวันเลยนะครับ มีอยู่หลายท่าเทียบเรือเลยฮะที่ท่าเรือแหลมฉบังแห่งนี้ เรือลากจูง ดึงออกไปแล้วครับ ดึงให้ไปอยู่ตรงกลางร่องน้ำก่อนนะครับ ถึงจะเดินหน้าออกไปได้ สองเส้นสุดท้ายครับ เตรียมปลดครับ เวลาเรือออกก็ต้องมีไพลอตหรือว่านำร่องนะครับ ขึ้นประกบอยู่ด้านบนทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่าความชำนาญงานในแต่ละร่องน้ำของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรือแล้วก็ตัว สินค้าเครนที่อยู่หน้าท่าด้วยนะครับ ปัจจัยหลายอย่างครับ หลักๆก็คือเพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาเรือเข้ามาเทียบแล้วก็ นำออกนะครับ ก็ต้องมีประกบทุกครั้งเลยครับ ตอนนี้ลอยออกไปอยู่ตรง กลางร่องน้ำแล้วนะครับ เดินเครื่อง ไปต่อแล้วครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับเรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศ ที่ออกจากท่าเทียบเรือแหลมฉบังแห่งนี้นะครับ โน่นส่วนเรือ ทักหรือว่าเรือลากจูงนะครับ เดี๋ยวต้องคอยไปส่งจนถึง พ้นจนถึงปากอ่าวกันนะครับ จนจะเสร็จภารกิจนะครับ เห็นลำเล็กๆแบบนี้แต่ว่า พละกำลังนี่เยอะมากเลยนะครับ ต้องประกบทุกครั้งเลยนะครับ ทั้งเวลานำเรือเข้ามาเทียบแล้วก็นำเรือออกนะครับ สำหรับไอตัวเรือบรรทุกสินค้า <laughs> ตัวเรือทักนะครับ หรือว่าเรือลากจูงเนี่ย มีอยู่หลายลำนะครับ 7-8 ลำเลยครับ ไปแล้วครับ ก็จะเจอแบบนี้ทุกวันนะครับ เรือ สวยๆครับลำใหญ่ๆอาทิตย์ที่แล้วก็มีเรือสำราญเข้ามาเทียบนะครับ เดี๋ยวรอดูลำนี้ไอ อาทิตย์นี้จะมีเข้ามาเทียบอีกหรือเปล่านะครับ แล้วรอดูกันว่า ต่อไปจะมีลำไหนเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาฝากเพื่อนๆอีกทีนึง